สี่นะคะ ซึ่งห้องนี้ค่ะจะมีสัญลักษณ์ของถ้ำเขาบินอยู่นะคะเป็นรูปอะไรคะ
อ๋อ
ด้านบนค่ะ
เป็นนกค่ะ
นั่นแหละค่ะ
ถูกต้องครับ
นะคะ อันนี้คือของจริงเลยค่ะนะคะ
อ๋อแปลว่ามีของปลอมด้วยใช่ไหมครับ
มีของปลอมอยู่ข้างนอกค่ะตัวสีฟ้าๆ
อ๋อ อ๋อ
นั่นคือของปลอม
อ๋อมีของปลอมด้วยอ่า
ค่ะค่ะค่ะ
อาจารย์คะ
ครับผม
แล้วตอนนี้เรามาถึงถ้ำแล้วนะคะ แล้วถ้าเราจะเก็บภาพในถ้ำนี่ควรจะใช้เทคนิคอะไรดีอะคะ
ครับ
โอ้ยงั้นให้ผมเลยครับอาจารย์ก็ต้องเจาะรูก่อนนะครับแล้วก็แอบดูครับอาจารย์
อ่า อ่า นะฮะ
เออเห็นแล้ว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 เออ
ครับ อ่านะครับก็น่าดูมากเสร็จแล้วก็ตาก็จะเป็นกุ้งยิง
ไม่ใช่ครับอาจารย์งั้นมีเทคนิคอะไรครับอาจารย์
อ่าเมื่อกี้เนี่ยผมพกมาก็คือกล้องตัวใหม่ล่าสุดของโกดักคือ
ครับ
KodakM ห้าสามศูนย์ ซึ่งมีความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล สาม เอ็กซ์ Optical Zoom
โอ้
นะก็จะมีหลายสีด้วยกัน
ครับ
วันนี้ก็เอาสีฟ้ามา ทั่วไปเนี่ยเวลาเราเข้ามาในถ้ำเนี่ยมันจะมืดมาก พอมืดมากเนี่ยถ้าเราตั้ง auto เมื่อไหร่แฟลชมันก็ทำงานตบฟบ
อ่าใช่ครับ
นะก็ขาววอกเลยแล้วก็ไม่เห็นสีแสงและสภาพความเป็นไปของถ้ำและถ้ำก็ดูแบนๆมองไม่เห็นลายของถ้ำเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นวิธีแรกก็คือว่าสำคัญก็คือว่าอย่าใช้แฟลช
ครับ อืม อย่าใช้แฟลช
นะเราจะพยายามไม่ใช้แฟลชนะครับก็
ครับ
off แฟลชเสียนะครับเริ่มต้นวิธีการ off แฟลชก็ตัวนี้ก็ต้องกดปุ่มด้านบนผมไล่ไปเรื่อยๆ auto เราเปลี่ยนเป็นแฟลช off เสีย
ครับ
นะครับพอแฟลช off เสร็จปั๊บนะด้านขวานะครับด้านบนก็จะมีปุ่มปุ่มหนึ่งกดไปปั๊บกดไปปั๊บมันก็จะมีเมนูขึ้นมาครับแล้วเราก็เลื่อนเมนูขึ้นมา
ครับออก
ที่คำว่า scene นะก็จะมี scene โผล่ขึ้นมาเยอะแยะไปหมด
ให้เลือกอีกเต็มไปหมดเลย
มาก
นะครับ
ครับ
ในที่นี้เนี่ยเราจะใช้ scene High ไอ เอส โอ นะครับเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ
High ไอ เอส โอ นะครับ
มีคำว่า ไอ เอส โอ นะครับแล้วก็มีลูกศรชี้ขึ้นเบื้องบนนะภาษาไทยเขียนว่า
ครับ
ไอ เอส โอ สูง
ไอ เอส โอ สูงครับ
ก็คือเร่งความไวแสงให้สูงขึ้น
อ่า
นะสูงที่สุดเท่าที่กล้องตัวนี้มีนะครับเพราะฉะนั้นกล้องตัวอื่นก็วิธีง่ายๆคือไปดู
ครับ
ไอ เอส โอ แล้วเร่ง ไอ เอส โอ ให้สูงที่สุด
ครับ
นะสูงที่สุดสำคัญคือเวลาถ่ายเนี่ยต้องถือกล้องนิ่งๆเพราะว่าในถ้ำเนี่ยแสงมันน้อยเพราะฉะนั้นกล้องเนี่ยเปิด speed shutter ช้าอยู่แล้ว พอเปิดช้าเนี่ยถ้าเราถ่ายโดยมือไม่นิ่งครับภาพก็อาจจะไหวได้ทีนี้เราก็มาทดลองถ่ายดูนะ
อ๋อครับ ดีครับอาจารย์ครับ
นี่นี่นี่นกนกนก
นี่ครับนกครับ
เขาบอกว่าเป็นนกเราก็จะถ่ายนกกรอบสีเขียวขึ้นบอกว่าหาโฟกัสหาระยะชัดเจอละ
ครับ
คือถ้าใช้แฟลชเมื่อไหร่ป๊อปมันจะขาวเลยเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นใช้แฟลชดู
อ๋อดีครับอาจารย์
นะจะได้เห็นความต่าง
โอ้นะครับก็แค่แค่นี้เอง
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลาย บันทึกทุกภาพด้วยหัวใจ